วันนี้เวลา 12.56 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังชั้น 10 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันที่ 2 โดยวันนี้ทรงบรรยายพิเศษพระราชทานใน 2 หัวข้อ คือหัวข้อเรื่องอองโคยีน หรือยีนมะเร็ง กับการควบคุมการเจริญของเซลล์ และหัวข้อเรื่องยีนยับยั้งการเกิดมะเร็ง ทั้งนี้ทรงสรุปและทรงเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งในระดับโมเลกุล ที่จะนำไปสู่การพัฒนายาการรักษาในแนวใหม่ ที่จะตรงกับลักษณะของโรค โดยเป็นเป้าหมายในการใช้ยาที่ตรงเป้า ไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น